สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะ สำหรับในคลิปนี้เราก็มีข่าวดีมาแจ้งให้กับกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกท่านทั่วประเทศได้รับทราบนะคะ และสำหรับในคลิปนี้บัตรคนจนเฮดังๆได้เลย เนื่องจากว่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังได้มีการออกมายืนยันเรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าจะสานต่อบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จากที่เคยมีกระแสข่าวออกมานะคะว่าจะมีการยุติบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเพื่อที่จะให้รับเงินดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท แต่สำหรับวันนี้นะคะ ก็มีการยืนยันเรียบร้อยแล้วว่านอกจากเราจะได้รับเงินในสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้ว เรายังจะได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทนี้ด้วยนะคะ และสำหรับในคลิปนี้นะคะ เราก็นำข่าวสารมาจากนายกฤษดาจีนะวิจารณะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ซึ่งมีการย้ำเกี่ยวกับเรื่องการหารือคำแถลงนโยบายกับพรรคร่วมรัฐบาล ว่าพร้อมสานต่อโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐโดยชี้นโยบายของพรรครวมไทยสร้างชาติใกล้เคียงกับพรรคเพื่อไทยนั่นเองนะคะ โดยทางท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็ได้มีการกล่าวว่าการประชุมครม.นัดพิเศษมีการพิจารณาเรื่องการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาที่จะเกิดขึ้นในวันที่ สิบเอ็ด กันยายนนี้ ส่วนนโยบายของพรรครวมไทยสร้างชาติ นายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค หัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติก็ได้มีการหารือกับพรรคเพื่อไทยและพรรคร่วมรัฐบาลไปแล้ว และได้นำนโยบายของพรรครวมไทยสร้างชาติใส่ไว้ในนโยบายที่จะแถลงต่อรัฐสภาเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ ซึ่งนโยบายส่วนใหญ่ก็มีความใกล้เคียง และยืนยันว่ายังคงจะดำเนินการสานต่อโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐของรัฐบาลที่ผ่านมาแน่นอน ซึ่งตรงนี้นะคะก็เลยทำให้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ก่อนหน้านี้ก็มีคนจากพรรคเพื่อไทยนะคะที่ออกมาบอกว่าจะมีการยกเลิกสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐให้เหลือเพียงแค่เงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาท แต่วันนี้นะคะก็เป็นที่ยืนยันเรียบร้อยแล้วจากรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเองนะคะว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐยังคงอยู่เหมือนเดิมแน่นอนค่ะส่วนในเรื่องของเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาท ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็จะได้รับเงินตรงนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยสำหรับเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทก็ค่อนข้างแน่นอนแล้วว่าได้ทุกคนทั่วประเทศแน่นอน ถ้าหากว่ามีอายุ สิบหก ปีขึ้นไปเป็นคนไทยได้หมด ไม่ว่าจะเป็นผู้ถือสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเป็นผู้พิการเป็นพระสงฆ์นะคะ ตรงนี้ก็มีสิทธิ์ได้รับหมดเลย โดยจะมีการจ่ายผ่านแอปพลิเคชันบล็อกเชนหรือว่าบัตรประชาชนนั่นเองนะคะ ตรงนี้ก็คาดว่าน่าจะเริ่มในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ ส องห้าหกเจ็ด แต่วันที่ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเพราะว่าทางพรรคเพื่อไทยก็ได้มีการแจ้งแล้วว่า ควรจะอยู่ในช่วงไตรมาสแรกของต้นปี สองห้าหกเจ็ด นั่นเอง เพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นช่วงกุมภามีนา ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เดี๋ยวจะนำข่าวสารมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบนะคะ ส่วนหลายๆคนถามว่าเงิน หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยจะเอาไปทำอะไรได้บ้าง ตรงนี้สามารถใช้ซื้อของลงทุนต่างๆได้หมดยกเว้นนำไปใช้หนี้แล้วก็ซื้อสิ่งของที่เป็นอบายมุขนะคะ หลายๆคนถามเข้ามาว่าซื้อทองได้ไหม เพราะฉะนั้นก็คาดว่าการที่เราจะนำไปซื้อทองก็สามารถทำได้ เพราะว่าเขาห้ามเพียงแค่ห้ามไม่ให้เอาไปใช้หนี้หรือว่าไปซื้อสิ่งของที่เป็นอบายมุขเป็นเหล้าเบียร์บุหรี่พวกนี้นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ทุกคนก็จะได้รับ หนึ่งหมื่น บาทเพื่อใช้ในรัศมี สี่ กิโลเมตรตามทะเบียนบ้านในบัตรประชาชนนั่นเอง แล้วก็จะมีการโอนให้ หนึ่งหมื่น บาททันที ไม่ได้แบ่งเป็นงวดงวดนะคะ ก็รับเลยทีเดียว หนึ่งหมื่น บาท แล้วระยะเวลาการใช้ก็คือ หก เดือน ใครอยากจะแบ่งใช้ก็ได้ หรือว่าจะใช้รวดเดียว หนึ่งหมื่น บาทก็ได้นะคะ ตรงนี้บางคนก็บอกว่านำไปดาวมอเตอร์ไซค์อะไรแบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะ แต่ว่ารายละเอียดยังไงแล้ว เดี๋ยวถ้ามีเพิ่มเติมนะคะ ก็จะนำมาแจ้งให้กับทุกท่านที่นี่ได้รับทราบนะคะ ส่วนที่ถามกันเข้ามานะคะว่าแล้วเวลาเราจะใช้ต้องทำยังไงต้องไปลงทะเบียนที่ไหนตรงนี้สำหรับเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทที่จะใช้บล็อกเชนตรงนี้นะคะ จะมีผู้ที่ได้รับสิทธิ์ตรงนี้ประมาณ ห้าสิบ ล้านคนโดยที่ไม่ต้องลงทะเบียนไม่เหมือนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เราต้องไปลงทะเบียนนู่นนี่นั่นนะ แต่อันนี้ไม่จำเป็นต้องลงทะเบียนเดี๋ยวเงินเขาจะโอนเข้าบัญชีให้โดยอัตโนมัติเลยนะคะ สำหรับวิธีการใช้เงินดิจิตอลก็คือให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่ผูกกับบัตรประชาชนแล้วก็ใช้ คิว อาร์ Code ในการจ่ายเงินนั่นเอง ถ้าหากว่าไม่มีสมาร์ทโฟน ก็ให้ใช้บัตรประจำตัวประชาชน แล้วก็ คิว อาร์ Code ที่ทางภาครัฐออกให้นั่นเอง แต่เงินตรงนี้จะไม่สามารถถอนเป็นเงินสดได้ แล้วก็จะต้องใช้ในร้านค้าที่อยู่ สี่ กิโลเมตรจากทะเบียนบ้านของเรานั่นเองนะคะ และสำหรับคลิปนี้ก็นำข่าวสารมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ